เปลี่ยนการบริหารร้านวัสดุก่อสร้างให้เป็นเรื่องง่าย ร้านทุ่งมะสัง จังหวัดกาญจนบุรี ร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง คอนกรีตผสมเสร็จ และอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจร เลือกใช้ Seasunsoft ระบบเครื่องคิดเงินและจัดการร้านอัจฉริยะ ที่ช่วยให้การขายสินค้าและบริหารสต็อกรวดเร็วขึ้น แม่นยำ และลดความยุ่งยาก วันนี้ Seasunsoft มาติดตั้งระบบเครื่องคิดเงิน ระบบที่ช่วยให้การขายและการจัดการร้านง่ายขึ้น เร็วขึ้น และแม่นยำขึ้น คิดเงินไว ขายคล่อง รองรับทั้งเงินสด เงินโอน และออกใบเสร็จอัตโนมัติ ลดปัญหาการคิดเงินผิดพลาด รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสต็อกสินค้า หมดปัญหาของขาด ของเหลือเยอะ แจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อสินค้าใกล้หมด อยู่ที่ไหนก็เช็คยอดขายได้แบบเรียลไทม์ คำนวณกำไร ขาดทุน ดูสรุปยอดขายได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับการขาย ออกใบเสนอราคา และใบแจ้งหนี้ง่ายๆ ติดตามการชำระเงินได้สะดวก ไม่ต้องจดเอง ดูแลลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เก็บข้อมูลลูกค้าประจำ สร้างโปรโมชั่นสะสมแต้ม และกระตุ้นยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้านทุ่งมะสังมั่นใจเลือกใช้ Seasunsoft เพราะช่วยให้บริหารร้านได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และแม่นยำมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง และอยากให้การขายง่ายมากยิ่งขึ้น เลือกใช้ Seasunsoft เติมสีสันให้ธุรกิจของคุณได้ที่ 061-542-9828 หรือ 094-289-1691 สามารถแอดไลน์ ID มาที่ ไลน์ ID softwarethai www.seasunsoft.com หรือ www.facebook.com/postsoftwarethai